คุณกรีธาเขาเป็นเพื่อนผม ถ้าเขายอมการันตีว่าคุณจ่ายหนี้ผมแน่นอน ผมก็จะให้เวลาคุณ
ไม่เป็นไร นี่แค่นี้ผมจัดการเองได้ สบายมาก
ก็แล้วแต่นะ ถ้าไม่อยากร่วมงานกัน เราเห็นว่าเงินมันกองอยู่ข้างหน้า รู้สึกเสียดายแทน
งานอะไร
อยากใช้โกดังของนายเป็นที่เก็บของ
ของอะไร
ของที่ทำให้นายมีเงินใช้ไปตลอดชาติ
ตอนแรกเนี่ย ผมก็คิดว่าคุณแค่โกงเงินบริษัท นึกไม่ถึงเลยว่าคุณจะกล้าค้ายาเสพติด เรื่องนี้ต้องถึงหูคุณพ่อแน่
เอเซีย เมื่อกี้ตอนที่เรานัดกันทางโทรศัพท์เสียบอกว่าไงนะ อยากทำความรู้จักกับ MD ของเราใช่ไหม รู้สึกว่าตอนนี้ท่านจะอยู่นะ เดี๋ยวผมพาไปรู้จักดีกว่า
ดีครับ
มึงขู่กูเหรอ
นอกจากเป็นเด็กขี้ฟ้องแล้ว ยังพูดจาไม่ไพเราะอีก มันไม่น่ารักเลยนะเจ้าหลานเขย เอาอย่างนี้ไหม ถ้าเรามาร่วมงานกัน ฉันจะใช้หนี้ก้อนนี้ให้กับนายเอง
นี่คุณ มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะคุณจะหนีหน้าผมทำไมอ่ะ ที่คุณร้องไห้เนี่ยเพราะว่าคุณแค้นใจที่ฆ่าผมไม่ได้เพราะว่าถ้าผมตายไปก็ไม่มีใครช่วยคุณ คุณก็เลยโมโหที่ทำอะไรผมไม่ได้เลยสักอย่างใช่ไหม
เลิกเดาสักทีได้ไหม มันไม่ใช่อะไรทั้งนั้น
งั้นเพราะว่าคุณเกลียดผมไม่ลงเหรอ ใช่ไหมคุณโสภิตา
เอ้าตา อยู่นี่เองอะ เมื่อกี้ผมขึ้นไปหาบนห้องอะแต่ว่าไม่เจอก็เลยลงมาหาข้างล่าง แล้วก็มาเจอกับคุณกรีธาในลิฟต์พอดี
กำลังคุยกันอยู่ว่าทำไมหนูตาถึงเรื่องงานแต่งงาน แต่หนูตาเข้าใจถูกแล้วล่ะรอบคอบดีมากๆที่รอให้คุณพ่อหายก่อน สมกับเป็นลูกกตัญญูจริงๆ
เออ วินหิวแล้วอะ ลงไปทานข้าวกันดีกว่า
ขอตัวนะคะอา
เบื่อเดินตามผู้หญิงเมื่อไหร่ โทรมาหาฉันนะ รออยู่